สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะ อากาศบ่ดีเลยพี่น้องค่ะ อาทิตย์นี้แหละอาทิตย์นี้อากาศบ่ดีเลยสิพามาเก็บสตรอเบอรี่อยู่สวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ อันฝนตก2-3มื้อพี่น้องค่ะถึงดอกไม้ถึงสตรอเบอรี่ มึงเนี่ยดกดกเดี๋ยวสิปิ้นกล้องให้เบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บทันกะทัน เก็บทันกะทันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าฝนตกค่ะฝนตกแห้ง สุก โอ้ยด้วยนี่เน่าด้วยนี่เน่าเอาบ่ได้แล้วค่ะ ลาว่าสตรอเบอรี่มัวสตรอเบอรี่พะนะ เมื่อวานนี้บ่ได้ออกมาเก็บฝนตกมืดมื้ออาทิตย์นี่แหละค่ะบ่แม่นว่าเมื่อวานนี่ดอก อาทิตย์นี่แหละตกคักเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่ก็งามงามเดี๋ยววันนั้นน่ะ เดี๋ยว อีหยังก็ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อสิพาไปเก็บอัน เห็ดเหลืองเด้อค่ะเด้อ สิได้พาไปเก็บเห็ดมันปูค่ะ พวกนี้หน่วยนี่เอาบ่ทันนั่นแมงลิ้นมา คันฝนตกแมงลิ้นมาก็มาหลายๆคอยว่าสิไปเอาตาย คอยว่าสิไปไต่เขียดอยู่ พี่น้องภาษีอยากหัวขวนเบิ่งดอกไม้ดอกกุหลาบคอหักคอเวียงหมดแล้วค่ะ เบิ่งเนี่ยเบิ่งช่อนี่เป็นแต่ไปถวายเสด็จพ่อดีล่ะ งามๆเลยจ้า เก็บสตรอเบอรี่ต่อค่ะ เพราะว่าจะได้ไปส่งปลาแดกกับอาภา อาภาปลาแดกมาแล้ว พอดีแหละอากาศบ่ดี2-3มื้อนี่ แลนส่งปลาแดกแล้วก็ วันพฤหัสสิได้ไปเก็บเห็ด โอ้ยเน่าหมด ถึกน้ำ นี่ เน่าหมดค่ะเน่าหมด ขนาดเก็บมือเว้นมือดินี่ สุกไวค่ะ เห็นน้องหมวยแล้วเก็บดอก คันบ่เห็นน้องหมวยแล้วเก็บก็บ่คิดพ้อของเจ้าของเด้ ยาก จักยากหยังแน่พี่น้องค่ะ บ่คืออะนะ อยู่บ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่เฮือนนำเลี้ยงซอย ค่ำมาแลงมาก็ยากนำคนค่ะ ยากนำคนน้อย แม่ แม่ กินบ่ทันแมงลิ้นหมาแล้วพี่น้องค่ะ แม่ แม่ แมงลิ้นหมามาลักกินก่อน หน่วยใหญ่หน่วยน้อยผสมกันไปค่ะ ปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจปลูก ปล่อยให้มันขึ้นเองนะคะ ปล่อยให้มันขึ้นเอง ก็เลยว่าบ่ได้ตั้งใจปลูก อุ้ย พวงนี่ไหม นี่นะคะ ดูพวงนี้จ้า หวานหวานเด้อค่ะเด้อ น้อยๆ นี่หวานดีคัก โอ้ย หน่วยนี้แมงลิ้นหมาลักกินแล้ว คันเอาไปปลูกบ้านเฮาได้เนาะค่ะเนาะ เอาอันนะ เอาไหลมันนี่ไปปลูก เอาไหลมันไปนำอากาศทั้งฮ้อน ยามมันนะ เขาเจ้าไหลออกสิแหมค่ะ คืออันน่ะ เครือมันแก้วเฮานี่ เอาตัวนี้ล่ะค่ะไปปลูก ยามป่งยอดแน่ แล้วก็มีฮากแน่ ก็เอาตัวนี้ล่ะไปปลูก หลายหลายดอก จักมาแต่ไสแน่ ซ้ำสิเก็บกินเนี่ย อยู่เฮือนก็พอกินอยู่ค่ะ งวดนั้นพาพี่น้องไปเบิ่งซื่อๆ ดอกจ้ะ ว่าอันน่ะ อันสวนเขาเจ้าปลูกมันงามส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ พาไปเบิ่งซื่อๆ ค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาน่ะ คันตามธรรมชาติแล้วก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ ข้อยนี่หวา บ่เคยเห็น บ่เคยได้ไปไส แมงลิ้นหมามาลักกิน อันนี้สิได้เอาดิ บัดนี้หน่วยส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิได้เก็บ เพราะว่า แมงลิ้นหมามาลักกินก่อน ให้ไปสุกอยู่ในตู้เย็นพุ้นละเนาะ อันนี้เป็นต้นหอม จักดอกไม้ จักสตรอเบอรี่ผสมกันไปทั่ว บ่ทันแมงลิ้นหมาอีกแล้วหน่วยนี่ หญ้าก็เพราะหญ้า ฝนตกตัดหญ้าบ่ได้ค่ะ เปียก ต้องรอให้แดดออก รอให้แดดออกจังสิตัดได้ โอ้ย ไม่อย่างยางน้ำก้นกันห้อยไม่อย่างนี้อะ ฮะ ลูกลง นี่ละหมูเล่นบักหล่า เล่นน้ำแมวได้แต่เล่นน้ำหมาบ่ได้แพ้ผลโอ้ย จักไหนโดดเขาลวยควายขวางมางสิอีไล ย่างไปใส่กับน้ำก้นห้อยๆ ผักสะระแหน่ก็งามงาม มือไปเก็บเห็ดอันนะเลี้ยงสิได้เห็ดน้ำยาข้าวปุ้นไปกินน้ำ ไปไก่อยู่ค่ะเห็ดเลี้ยง สิได้ห่อข้าวไปกินโอ้ยมึงเนี่ยค่ะ น่ะบ่ทันแมงลิ้นหมาโอ้ยไม่ไงนี่ใครอยู่ทันอยู่ ว่าสิไปเก็บสตรอเบอรี่ป้ากับบ่ทันได้ฮอดป้าสตรอเบอรี่ป้าอยู่พี่น้องค่ะ ฝนตก ฝนตกเขาก็บ่อยากออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ถือฝนถืออย่างมาบ่สำบายมาบ่คุ้มค่ะ เราก็ต้องห่วงสุขภาพเฮานำเนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลสุขภาพนำ มันไปได้ไปเอาค่ะ นอนเอเลดอาลาดอยู่เอาขึ้นมาแล้วเด้พี่น้องค่ะ เอาขึ้นมาไก่ไว้แล้วเกยไว้แล้วโอ้นี่เน่าซ้ำ เอาขึ้นมาเกยไว้แล้วเอาชิง เอาชิงเอาชิงเน่าเอาไม่ได้ เอาขึ้นมาเกยงาไว้แล้วก็ หนักหักลงคือเก่า คันโกยใบออกพัดนกมากินเมิด คันตัดใบออกให้เห็นหน่วย บ่ทันนกอีกค่ะ มีสตูสองด้าน มีสตูสองด้านทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง แต่มันบ่ได้หลายเพราะเสียนะซื้อตะข่ายซื้อมาแล้วล่ะ มันบ่ได้หลายเพราะเสียเอาตะข่ายขึงคือพ่อปู่ คันคือจังของพ่อปู่นะเอาตะข่ายขึงไว้ ของเราหลาย พี่ซุ้มหนึ่ง สิแหละบ่ทันได้ไปตากฝนก็สิเป็นหวัดล่ะ ล้มซื่อๆ แบ่งกันกิน กับแมงลิ้นมาเย็นนี่ละ นี่ค่ะ นี่ เอาพาดไว้ทั้งถึง พอได้กินจ้ะพอได้กินเนี่ย ปลูกทิมไว้ก็เลยปลูกเทียเดียวเด้อค่ะเด้อ แล้วบัดนี้ฮอดอันนี้มาเข้าเจ้าก็ไหลไปเอง นอก็โอ้น้อยนี่ก็เน่าอีกแล้ว นอไหลไปเอง ก็ขึ้นเองค่ะ ดึงหมากสตรอเบอรี่ก็สิหัวเสียบบานนี่ค่อย อ้าว แมวน้อยก็เลย โอ้ยน้อยนี่ก็เน่า เอาทิ้งเอาทิ้ง มาหมุนอยู่ใต้ขานี่ แม่ประคันได้อาบน้ำดีลูกปฏิเป็นล้มล้มตึงลงนี่แหละ บอกเป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง คันได้อาบน้ำแมวน้อยสิเป็นลม นี่ค่ะ ทันบ่ด้วยโอ้ทันอยู่ วันนี้บ่ทันทิ่มออกข้างนอก ให้แมงลิ้นหมากไปกินอยู่ข้างนอก นี่นะแมว ตาลูกออกไปปะ สังหอยทากนี่หอยนี่มาลักกิน หอยนี่ก็เป็นศัตรูตัวยงเด้อค่ะเด้อ เห็นนี่ทิ่มออกนอกสวนนี่ ไว้ให้ก็เสียงได้คอยหัน ใช่ดูมน หอยนี่ว่าเป็นแต่เอามาใกล้เด้อสวนนี่ เพราะว่า กินหมดสุแนว หอยก็ได้ ตัวร้ายเลยจ้ะ นี่ว่ายังสิได้เก็บทิมออกข้างนอกค่ะ ให้อันแมงลิ้นหมาไปกินอยู่ข้างนอก ฝนตกดอกไม้ก็งามซื่นมังกล้องแมงแก้ง สิมาโอ้นะลืมเอานะถ้วยมาเอา ลืมเอาถ้วยมานำ มากันนี่ก็สุกแล้วหวานหวานเด้อค่ะหอมหอม อันนี้ต้นเก่าก็เลยเป็นหน่วยไว้ ต้นเก่าสิซุ้มต้นไม้ต้นไม้ว่าค่ะนี่เป็นดอกอยู่ค่ะ ซุ้มต้นไม้พอปู่เพิ่นขุดมาให้พอได้ให้เด็กน้อยเก็บกิน คันสิกินอีหลีคันเซียวหลายอีหลีก็ไปเอาน้ำเพิ่นค่ะเพราะว่าเรามีสองเราปลูกไว้สองแปลง อันนี้มาปลูกเพราะให้ลูกให้หลานได้ ย่างมาเล่นสวนแล้วก็มาเก็บใส่ปากเห็นไหมพี่น้องค่ะ พอล่อบักหล่า เป็นต้นหมากแรดิดเด้อค่ะหมากแรดิด ตั้งสิบ่ถอนแล้วออก เสียวในเสียวเม็ดปีหน้าจังบ่ได้ไปซื้อค่ะเจ้า นี่เสียวพันธุ์มันค่ะเสียวพันธุ์มันหน่วยหลายหลายหน่วยดกค่ะ ตั้งปกติก็ต้องถอนออกละหังบ่ถอนถอนกินแล้วก็บ่ถอนอีกเลยเสียวในมันค่ะ ดกเป็นตะไน มึงไง ดกให้ค่ะ โอ้ตายหมุนผิดทาง ดกดกดกไปหมดเลยค่ะ ตรงเด้เบิ่งสิ นั่นน่ะกำลังตรงค่ะที่ใส่ล่ะหันหน้าหันหลังเจ้าของก็บ่เห็นเห็นอยู่ผู้เดียว สะระแหน่ก็บ่มางามพู้นน่ะ แม่นหมดเลยค่ะ นี่ รอให้มันแก่จังสิเก็บ เอาในไว้ นำจังสิ อึบ คันมันโลนมันก็สิขึ้นเองเลยนะค่ะ คันมันโลน พาดไปทั้งในนี่แหละ คันโลนก็ปล่อยให้ขึ้นเลยคันเอาบ่ทันคันเอาทันก็ทัน ไปซื้อนะ พันโหระพามากับผักอีตูเพราะว่าเจ้าของบ่มีในปีนี้จ้ะ เสียไปแกงอ้อมเออนั่น มื้ออื่นสิได้นะมื้ออื่นมื้อฮื้อสิได้เด็ดไปกินกับข้าวปุ้น เบิ่งผักแพรวที่เราเห็นตอนน้อยๆใหญ่แล้วเด้อค่ะผักแพรวหลายแล้วมื้อก็เอาไปซุป อันนี้ ใบกะเพรา กะเพราแดงอาพาแบ่งให้อาพาแบ่งให้ได้3กระถาง อันนี้ผักอีตู นั่นก็ผักอีตูค่ะ ผักอีตู เฮ้ยอันนี้โหระพานี่อยู่ในกระสอบนี่ ปลูกใส่กระสอบดินเลยค่ะ ปาดออกปาดออกแล้วก็ปลูกใส่เลยใกล้สิพอเด็ดแล้วเด็ดให้มันแตก คันบ่แตกก็ได้ยอดเดียวก็ดอกก็ดอกขึ้นเนาะพี่น้องค่ะ มีผักกินแล้วค่ะมีผักอีตูโหระพาใบกะเพรามีครบสวนน้อยๆจ้ะมีครบอันนี้ก็ผัก สีหอมแน่ ผักอีตูแน่ผักฝรั่งแน่ สิมาเปิดปลูกปลาแดกว่ามันอย่างที่เสียวปลาแดกไปไว้ให้น้องป่าใส่ขั่วไข่ อันนี้แม่น่ะนะ พึ่งอันยาเอ็นยืดไว้แต่เฮ็ดช้าค่ะตากไว้ในนี่เลยเพราะว่าฝนตกก็บ่ถือฝนบ่ถือหยังก็เลยตากไว้ในนี่เลยค่ะ แห้งยามใดก็ยามนั่นแหละ ออกมาเก็บสตรอเบอรี่แดดเต็มฟ้าบัดนี้ขี้ฟ้าเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องค่ะนี่แหละอากาศมันเปลี่ยนเบื้องลมพัดต้นไม้ ไปใส่บ่ได้หรือค่ะวะเขาป่าก็ว่าเป็นตะเขาพี่น้องค่ะเป็นตะย่านค่ะลมจังซี่เพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันหลายแล้วก็บางป่านะหากบ่เลิกต้นไม้ล้มง่ายเราต้องระวังโตน้ำค่ะเพราะแม่นว่าสิเขาได้เขาเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่เบิ่งลมพี่น้องค่ะเบิ่งลม เบิ่งเด้อค่ะสตรอเบอรี่เขาได้ขนาดอยู่ในสวนน้อยๆนะคะ บ่กี่อุ้มเนาะ10กว่าแน่พอ10ซ้ำบ่ น้อยนี่เน่าลืมเห็นก้นมันสิได้เอาทิ่ม อันสิบ่ล้างเด้อค่ะเด้อ คันสตรอเบอรี่คันเฮาเอามาและล้างสิเสียง่าย ถ้าเฮาบ่ล้างเฮาเอาไว้จั่งซี้อ้าวน้อยนี่ก็ถึกจอก้นถ้าเฮาบ่ล้างเฮาเอาไว้จั่งซี้ใส่ตู้เย็นไว้สิได้เป็นอาทิตย์เด้อค่ะเด้อสิได้เป็นอาทิตย์ที่บ่เสียบ่ซ้ำบ่หยังเนาะค่ะเนาะ คันล้างไว้เลยนะเสียยามสิกินจั่งล้างพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิล้างแล้วก็ใส่น้ำตาลไว้ให้บักหลาเลิกโรงเรียนมาให้นางได้ใส่นมกินกับพ่อใหญ่กับพ่อเพิ่น หวานเด้อค่ะเพิ่นจั่งซี้ก็หวานหวาน ลมแฮงลมแฮงฝนตกอาทิตย์นี้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิได้เตรียมตัวไปส่งปลาแดกแล้วค่ะ สั้นล่ะค่ะพามาเก็บสตรอเบอรี่หลังบ้านอยู่เฮียนอยู่ซานใช้ชีวิตแบบใดเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิคันขี่รถไปส่งปลาแดก ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้แวะป่าเนาะค่ะเนาะบางทีเฮาพ้อเห็ดมาแกงค่ะพี่น้องค่ะ สั้นล่ะค่ะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อชีวิตบ้านบ้านอยู่ต่างแดนค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ